รับผู้จบจากม.6 มาเรียนนะครับมาเรียน3 ปีก็เหมือนกับม.3 นั่นแหละ หลักสูตรนี้จึงเป็นหลักสูตรที่เป็นลักษณะของการศึกษาภาคบังคับ นะเป็นภาคบังคับนะครับคืออย่างนี้ท่านลองดูการศึกษาภาคบังคับเนี่ยมันมีทั้งหมด จนถึงม.3 นะจนถึงม.3 แต่ของเราเนี่ยนะครับ ของเราปวช 1 2 3มันไม่ใช่ภาคบังคับนะแต่เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานขั้นพื้นฐานฐานนี่มัน12 ปี บังคับเนี่ยมัน9 ปีนะทีนี้ ก็ต้องการที่ให้มีการเตรียมท่านเลขาธิการบอกว่าถ้างั้นก็คิดหลักสูตรนี้ลองดูที่จะบ่มเพาะเขาตั้งแต่แรกเลยโดยให้มี Pilot Project ก็คือนำร่องภาคละหนึ่งภาคละหนึ่งหรือสองแล้วแต่ความพร้อมนะขณะนี้หลักสูตรก็พัฒนามาใช้เวลาพัฒนามา3 เดือนแล้วขอทุกคนนะก็จนถึงสัปดาห์ที่แล้วผมได้รับรายงานก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเพราะมันต้องมีระเบียบอะไรต่างๆรองรับนะครับเพราะก็ทำกันต่อเนื่องตลอดนะในส่วนกลางนะครับโดยสำนัก มาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพที่ผมเคยเป็นผอ.อยู่นะครับก็ทำมาโดยตลอดนะครับก็ท่านเลขาธิการก็รับปากว่าก็ต้องเพราะท่านประกาศ รับประกาศและก็ชี้แจงกับท่านรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะว่าต้องทำก็ มันอยู่ในขั้นตอนของการที่จะ ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ทุกครั้งที่มีการประชุมท่านเลขาธิการก็มอบนโยบายชัดเจนนะพอทุกคนนะก็ดำเนินการต่อนะมีอะไรไหม
คือขณะนี้ผมเซ็นแล้วนะครับ40 ตารางไว้เพราะว่ายังมีเพิ่มเติมแต่ว่ารับ40ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า
อ๋อดีมากเลย ได้ครับ
ความชัดเจนเพราะว่าคุณนกไปประชุมมาบอกว่าทางนู้นบอกว่ายังไม่ชัดเจนผมว่าไม่ใช่นะ
ครับ
ผมได้คุยกับท่านเลขาแล้ววันนั้นแล้วท่านเลขาบอกว่า
ครับ
แล้วก็ท่านรองเลขาก็ยืนยันว่าเปิดโอเค
ครับคือเพราะท่านเลขาเป็นผู้ที่ คือตัดสินใจครั้งสุดท้ายและท่านก็บอกว่าเปิดแน่นอนส่วนการทำหลักสูตรเนี่ยมันก็ว่าไปนะครับก็ว่าไปก็